สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่กับช่องครูหญิงสาวภูไทหัวใจอินดี้ วันนี้นะคะเราก็จะมานำเสนอคำศัพท์ง่ายๆที่ใช้ในโรงแรมนะคะ มาดูกันเราจะมี 5 คำเท่านั้นเอง เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆไปดูกันเลยจ้า มานะคะคำแรกนะคะ ที่เราจะเจอกันบ่อยๆ คือนี่เลยเราต้องเจอสัญลักษณ์นี้ no smoking no smoking ห้ามสูบบุหรี่นะจ๊ะ no smoking ต่อมาแน่นอนค่ะ สิ่งที่เราต้องเจอต่อไปนี่เลย door door นะคะ door ประตูอันดับต่อไปอะไรเอ่ย นุ่มๆ เอาไว้รองหัว หมอนค่ะ pillow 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 หมอนนะ นี่ครับ สิ่งที่ต้องมีครับ hanger hanger ไม้แขวนเสื้อ ต่อไป shower gel
เก่าเลย
shower gel แล้วก็
ที่จะเอาไว้
shampoo
แปรงสีฟัน
My.